ดูสิครับทุกคน ไอ้มีตังเด็กแสบ มันมานอนกับแม่มันครับ ดูสิครับ หลับปุ๋ยแล้วเนี่ย มันหลับนะครับเนี่ย มันหลับอยู่ตอนเนี้ย มันกะตั้งใจจะมาแกล้งแม่มัน พ่อจับใส่ผ้าห่มปรากฏว่าหลับเฉยเลย นอนไปลูก แม่ก็ดิ้นอยู่เนี่ย แล้วก็ตื่นหรอก
หืมปวดขาเนี่ยจะเปลี่ยนท่าหน่อย
หืม ให้ลูกก็ตื่นหรอก ลูกนอนด้วยเนี่ย เห็นไหม หลับปุ๋ยอยู่เนี่ย
อืม
เอานอนไปลูก ผมผ้าห่มให้ เดี๋ยวมันก็แกล้ง มันก็ตื่นมาจัดการหรอก มันอุตส่าห์นอนด้วย เอานอนไปลูกนอนไป เห็นไหม หลับปุ๋ยเลย หมาน้อย เด็กแสบ โอ้โห นานๆจะนอนกับแม่สักที ปกติไม่นอนด้วยกันหรอก ปกติจะกัดกัน แม่กับลูกกัดกันทั้งคืน มาเนี่ย เห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวดิ มันหลับจริงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ มันหลับอยู่นะเนี่ย น่ะน่ะ อ่ะ มันหลับอยู่นะเนี่ย ตาไม่ลืมเนี่ย เอ้ย ลูกหมาเนี่ย ไม่ใช่ครับ มันหลับนะครับทุกคนเนี่ย เห็นไหม เออ อ่ะ นอนไปลูก นอนไป อืม เด็กดื้อ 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 ดื้อ นอน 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 นอนซะ นอน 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 นอนกับแม่ หลับให้สบายกับแม่ หลับสบายกัน หลับสบายกัน แม่กับลูก รักกัน รักกัน หลับสบายกันเลย อ่า อ่า อย่าดิ้น อย่าดิ้น เดี๋ยวลูกเราตื่น อืม เดี๋ยวหลานมันมากวน ให้มันหลับ ครับผม โอเค ให้ลูกนอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ